ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวลือข่าวสั้นในส่วนของ ROG Phone แปด นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลาย ๆ คนสนใจนะครับ เพราะว่าใช้ Snapdragon แปด Gen สาม เลยนะ ตัวนี้นะครับ แรงทีเดียวเลยครับ เดี๋ยวมาฟังสเปคกันครับ ครับ หน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะฮะจอเป็นแบบ AMOLED นะฮะ แอล ที Pro สองพันห้าร้อย nit นะครับ ความสว่างจัดเต็มทีเดียวเลยนะฮะ ในส่วนของชิปนะครับที่แจ้งไปก็คือเป็น Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ เหมือน เอส ยี่สิบสี่ Ultra เลย ในส่วนของแรมนะให้มาเยอะมากนะ ยี่สิบสี่ จิกเลยนะครับ หน่วยความจำสูงสุดให้มาอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังให้มา สาม ตัวนะครับ ห้าสิบ ล้าน สามสิบ ล้าน Ultra และ สามสิบสอง ล้าน Tele นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าถ่ายรูปจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับให้มาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไว้ที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ ชาร์จไร้สายอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ เขาบอกว่าชาร์จ หกสิบห้า วัตต์ศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ สามสิบเก้า นาทีนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูซิลิลาแชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ซิลิลาซอฟแคร์พลัสมีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เพงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า